ก็โอเคนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว add-on โล่ในเกมนะครับแบบใหม่นะครับผม นี่ผมก็มากับน้องผมเหมือนเดิมนะครับผม ก็ก่อนที่จะไปดูคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับก็ไปดูกันเลยไป ก็มากันที่โล่แรกเลยนะครับผมโล่แรกก็จะเป็น โล่ไม้นะครับผม
นี
นี่
่
แล้วนี้ก็ทำให้โล่ในเกมนี้แบบหาง่ายขึ้นอะไรเงี้ยแบบไม่ต้องใช้เหล็กครับตั้งแต่แรก โล่ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นโล่หินนะไม่ดูกันนี่โล่หิน ก็เท่นะ ก็เท่เอาเรื่องอยู่เนี่ยโล่ทองต่อไปก็โล่ทองนะครับทำให้ทองแบบ มีประโยชน์ขึ้นนะเพราะว่าปกติทองก็ไม่ค่อยทำอะไรอยู่แล้วอะ
ไม่มีประโยชน์เลย
แม่งก็แดกของกับ piglin กับครับแอปเปิลทองประมาณนี้อะ ต่อไปก็โล่เหล็กนะครับผมก็เป็นโล่ หน้าอะไรวะเนี่ย หน้าหมาเหรอ หน้า creeper เหรอไม่ใช่หน้าอะไรก็ไม่รู้ครับ ก็โล่เหล็กก็ทำน่าจะถึกกว่าโล่เหล็กของ Minecraft ปกตินะครับผม มันทำเหี้ยอะไรเนี่ย สองอันเลยอะ ต่อไปก็โล่เพชรนะครับผม ก็น่าจะ craft แบบ น่าแต่ก็น่าใช้เพชรเยอะหน่อยในการ craft โล่เพชรอันนี้นะครับผม ต่อไปนะครับก็โล่ obsidian มันก็สำหรับผมมันคือไม่เท่อะ เหมือนโล่แบบไม้ย้อมสีเป็นสีดำอะไรเงี้ย ทำอะไรวะเนี่ย
ให้ดูข้างๆ
เอามาดูข้างๆ อะไรก็โล่ obsidian นะครับผมมันโล่แบบ piglin เลย หน้าของ piglin น่ะ เนี่ย โคตรเท่เลย แล้วผมชอบมากสุดก็น่าจะเป็นโล่นี่ครับโล่ netherite เนี่ยโคตรเท่อะ คลิปกัน ต่อไปนะครับผมก็จะเป็น enchant ที่สามารถ อัปเกรดได้กับโล่ add-on นี้นะครับผมก็จะเป็น จะต่อทำชี้อะไรเนี่ย นั่นเอา นกขู่ไอ้สัส แล้วก็เป็น สามารถ enchant ได้กับโล่นี้นะครับก็คือ unbreaking กับ mending นะครับผม นี่นะครับนี่ อัปเกรดได้ทุกโล่เลยนะ นี่ ผมก็ไม่รู้ว่ามีอะไรที่สามารถอัปเกรดโล่ได้มั่งนะแต่ผม ลองอัปเกรดแล้วมันก็น่าจะมีแค่นี้แหละที่ผมหานะ นี่เป็นไง mending กับ unbreaking สำหรับใครที่ชอบ
โอเคนะครับสำหรับ
add-on อันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมเหมือนเดิมนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับผมแต่ผมสอนวิธีการโหลดด้วย
เลื่อนลงไปด้านล่างเลยนะครับผม จนกว่าจะเจอลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผม ลิงก์ดาวน์โหลดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม เป็น คำว่า MCA DDON ไฟล์นะครับผม กดไปเลย แล้วกดนะครับ ตรงลิงก์สีเขียวๆเนี่ยครับ กดไปเลยครับ จะมีขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม แล้วก็กดคำว่าสีดำนะครับผม ตรงนี้นะครับ ครับ แค่นี้ก็ได้นะครับผม แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับผม แล้วกดเปิด โอเคนะครับ หลังจากดาวน์โหลด add-on เสร็จแล้วนะครับผม ก็กดที่ mod โล่ครับ กดใส่อันนี้ไหมครับก่อน แล้วก็กดใส่ตัวนี้อีกนะครับ กดใส่สองอันนะครับผม แล้วกดไปที่คำว่าเกมนะครับ แล้วก็กดเปิดแค่2อันนี้ก็ได้นะครับผม แต่ส่วนใหญ่ผมจะเปิดหมดทุกอันเลย นี่ครับ กดเปิด2อันนี้ก็ได้นะครับผม หรือจะกดเปิดทั้งหมดเลยก็ได้ แต่ผมชอบกดเปิดหมดนะครับ แค่นี้ก็กดสร้างโล่แล้วก็ใช้ add-on โล่อย่างสบายใจเลยนะครับผม